สะพานแดงของเขายาวมาก ตรงนี้น้ำทะเลซัดเข้ามาใส่อยู่จ้ะ แต่ต้องรีบเดินมาเพราะว่ามีนักท่องเที่ยวตามมาแล้วแบบว่า เขาพูดเสียงดังแล้วมันจะไม่สะดวกเราถ่าย การจะทำคลิปนี่ไม่ง่ายเลยนะจ๊ะ จะมีอุปสรรคอันนี้อันโน้นอันนั้น กว่าเราจะได้ภาพสวยๆมาให้ทุกคนนี่ ยากเลยจ้ะ นี่เรา เดินจากต้นทางมาก็ยาวมากเลยจ้ะ แล้วก็ จุดชมวิวข้างหน้านี่ก็คือเป็นทะเล สะพานแดง เขาทำไม้หนามากเลยตัวแผ่นไม้ แต่เขาตอกไม่แน่นนะ เวลาเราเดินมันจะหล่นลงไป นี่จ้ะข้างหน้าเรา ไปชมทะเลกันจ้ะทุกคน ตรงนี้เขาเรียกว่าประสักดอกแดงจ้ะ ต้นไม้ จะมีดอกสีแดง ตัวนี้เป็นกงกลางใบใหญ่ นี่จะเป็นต้นกงกลาง กงกลางนี้ที่เขาใช้ปลูกมาในป่าชายเลนนะจ๊ะ เพราะว่ามันจะมีรากที่ว่าแบบจะกัน ความแรงของน้ำได้ นี่จะตกคนตรงนี้ จะเป็นป่าชายเลนทั้งแนวเลย แล้วก็ตรงนี้เป็นมุม จุดชมวิวสุดท้ายตรงนี้ติดกับทะเลจ้ะ ตรงนี้เป็นวิวทะเล ตรงนู้นน่าจะเป็นเกาะ มีคนมาล่องเรือใบอยู่ตรงนู้น ลากันไปด้วย วิวน้ำสวยๆนี้นะจ๊ะ